เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้าที่ดินสวยๆนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดคลองใหญ่เท่ากับแม่น้ำเลยนะครับ ขนาดลำคลอง เป็นคลองชลประทานขนาดใหญ่นะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางกว้างถึง เก้าสิบ เมตรเลยนะครับ ที่ยาวตามถนนเลยครับ ติดน้ำอีก เก้าสิบแปด เมตรนะครับ แล้วก็มีที่งอกข้างหลังด้วยครับ พื้นที่แปลงจะต่ำกว่าถนนนะครับ แปลงนี้นะครับ ตัวพื้นที่ต่ำกว่าถนนประมาณ สอง เมตรนะครับ ไฟฟ้ามีครับ น้ำประปาผ่าน มีเพื่อนบ้านครับ ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรมนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตลาดโรงงานโซนกบินทร์บุรีนะครับ ตัวที่ดินห่างจากถนนสุวรรณศรสามสิบสาม แค่ สองจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่างสี่แยกสามทหารกบินทร์บุรี ห้าสิบ ห้าจุดหก กิโลเมตรนะครับ ห่างเส้น สามสี่ศูนย์ กบินทร์บุรีปักธงชัย ห้าจุดหก กิโล ห่างเครือสหพัฒน์ หก กิโลเมตรนะครับ แปลงนี้นะครับ สวยๆครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยาง ด้านหลังติดแม่น้ำ มีเพื่อนบ้าน น้ำไฟพร้อม ทำเลดี บรรยากาศดีครับ เหมาะปลูกบ้านพักอยู่อาศัย บ้านพักตากอากาศครับ ทำธุรกิจต่างๆก็ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ติดถนนลาดยางเลย ทำเลดีครับ เนื้อที่นะครับ หนึ่งไร่นะครับ ราคา หกแสนเจ็ดหมื่น บาทครับ ตัวที่ดินอยู่ตำบลกบินทร์บุรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงครับ นสสี่จพร้อมโอนนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตลาด ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนนะครับ ตรงนี้ก็ยังสามารถมองเห็นตัวเมืองได้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้าไปได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ